ฝรั่งดีใจเก้อ อวดเมียถูกลอตเตอรี่ 2 ใบ รีบไปขึ้นเงิน สุดท้ายเข่าทรุดขึ้นเงินไม่ได้สักบาท เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 69 ที่ผ่านมามีรายงานว่ามีชาวต่างชาติรายหนึ่งชื่อว่า นาอนันต์เฟรส ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 48 จำนวน 2 ใบ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 แต่เมื่อนำไปขึ้นเงินที่ธนาคารแล้วปรากฏว่าขึ้นเงินไม่ได้เนื่องจากลอตเตอรี่หมายเลข 829048 เป็นลอตเตอรี่เก่าของงวดวันที่ 17 มกราคม 69 ที่ผ่านมา ซึ่งสร้างความตกใจเจ็บช้ำใจและเสียความรู้สึกอย่างมาก ไม่คิดว่าคนขายลอตเตอรี่ที่ห้างแห่งหนึ่งในอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์จะหลอกขายลอตเตอรี่เก่าให้ นอกจากนี้ยังมีแผงที่ตลาดตำบลวังพิกุลอีก 3 ใบที่ซื้อมาเป็นลอตเตอรี่เก่า จากการสอบถามนางบุญชอบอายุ 60 ปีภรรยาผู้เสียหายเล่าว่า แฟนตนได้ไปซื้อลอตเตอรี่ ทางเข้าห้างแห่งหนึ่งในอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ คือหมายเลข 829048 จำนวน 2 ใบ ซึ่งแฟนก็ไม่ได้ดูวันที่จนกระทั่งวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 ที่ผ่านมา แฟนก็ตรวจลอตเตอรี่ว่าถูกรางวัลเลขท้าย 48 จำนวน 2 ใบ แล้วก็นำไปขึ้นเงินที่ธนาคาร ทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ได้เขียนชื่อสลักหลังเรียบร้อย แต่ถึงเวลาจ่ายเงินอ้าวถึงมารู้ว่าเป็นลอตเตอรี่เก่าของวันที่ 17 มกราคม 68 ที่ผ่านมา ตอนนั้นจึงรู้ว่าถูกหลอก นอกจากนี้ยังมีลอตเตอรี่อีก 3 ใบที่ซื้อที่ตลาดตำบลวังพิกุล ซึ่งเป็นของเก่าวันที่ 17 มกราคม 68 แต่ชุดนี้ไม่ถูกรางวัล นางบุญชอบอายุ 60 ปีภรรยาผู้เสียหายยังกล่าวต่ออีกว่า ตนจะอยากฝากเตือนภัยไว้ จะซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ตรวจดูวันที่ให้เรียบร้อยด้วย ซึ่งกรณีของตน ตนก็ไม่รู้ว่าผิดพลาดมายังไง คนขายตั้งใจหรือไม่ตั้งใจตนก็ไม่รู้ และแฟนตนก็เป็นคนต่างชาติมาเจอแบบนี้เสียความรู้สึกมาก ตอนที่ไปขึ้นเงินก็ช็อกตกใจมาก และเหตุการณ์ในครั้งนี้แฟนตนก็ไม่ต้องการอะไร แค่อยากให้ชาวบ้านรู้ และเตือนภัยไว้ว่ามีคนขายนำลอตเตอรี่เก่ามาขายนะ แล้วก็มาแจ้งความไว้ก็เพื่อไม่ให้คนขายไปทำแบบนี้อีก ล่าสุดแจ้งความที่สภ.บึงสามพันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางตำรวจจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด และเรียกคนขายลอตเตอรี่มาสอบหาข้อเท็จจริงอีกต่อไป ขอบคุณสยามนิวค่ะ